ในที่สุดก็เจอที่เที่ยวใกล้ melbourne เดินทางเพียงชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้ว
และที่นี่ก็คือ Point Nepean National Park
ตรงนี้คืออะไรฮันส์
หมู่บ้าน
ใช่เหรอหมู่บ้านที่ไหนล่ะ
นี่มันวิวทะเลระหว่างที่เราเดินตามสันเขาไปยัง Point Nepean คือมัน feel มากๆว่าตอนเดินไปพูดคำว่าสวยไม่รู้กี่ร้อยรอบแล้วว่า
จะบอก นี่ไงทะเลสวย
สวย
ถ้าใครโชคดีหน่อยอาจจะได้เจอน้องฝูงโลมาว่ายน้ำเล่นด้วยนะอีกอย่างที่เราชอบเลยก็คือมีประวัติศาสตร์ให้เดินสำรวจเพลินๆ
มาก นะ
ว่าที่นี่เนี่ยเคยเป็นจุดป้องกันชายฝั่งเก่า มีป้อม มีอุโมงค์ แล้วมีซากปืนใหญ่ที่เขาเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี
ก็
วิวจากตรงนี้คือสวยมากๆ
อ่ะมาเที่ยงแล้วกินอะไรดีนะ
อะไร
อืมอร่อยมากขนมปังกับ
โอปอลอิ่มหรือยัง
กับแซลมอน <laughs> อิ่มเอ้ยแอบส่องดูใครนะใครอยู่ในบ้าน
ส่วนตรงนี้คือ Quarantine Station นี่ใช้กักโรคสำหรับคนที่เดินเรือเข้ามาในออสเตรเลียทั้งอาคารเก่า
มี
โรงพยาบาล ห้องพัก แล้วที่นี่ก็ถูกดัดแปลงให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีสวนให้นั่งปิกนิก แล้วก็มีจุดแคมปิ้งด้วย
สวัสดีจ้า
พูดไรอ่ะ
อ่าแพนไปดูวิวสักหนึ่ง
โอ้เท่มาก